เล่นเกมมันจะสร้างรายได้ได้จริงไหม มันจะกลายเป็นอาชีพได้จริงหรือเปล่า วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาหาคำตอบครับว่าถ้าหากลูกหลานของเราตอบกลับมาว่าอาชีพในอนาคต อยากเป็นสตรีมเมอร์ อยากเป็นนักกีฬา E-Sport พวกเขาจะเป็นได้จริงไหม และเราในฐานะพ่อแม่ผู้ปกครองเราจะแนะนำเขาอย่างไร สวัสดีผู้เล่น valorant ทุกๆท่าน และสวัสดีท่านผู้ชมรายการ Digital Life Update วันนี้อยู่กับตา Spring News ครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูงานแฟนมิทติ้งของผู้เล่น e-sport และเหล่าสตรีมเมอร์ครับ ซึ่งผมจะพาท่านผู้ชมไปหาคำตอบที่ผมตั้งคำถามไว้ตอนแรกครับว่าถ้าหากวันนี้ลูกของเราบอกว่าโตขึ้นอยากที่จะเป็นนักกีฬา e-sport อยากจะเป็นสตรีมเมอร์หรืออยากที่จะเป็นนัก cast เกมลง YouTube เราควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรให้เขาก้าวไปถึงฝันครับ ซึ่งผมจะพาไปฟังจากนักเล่นเกมมืออาชีพจากเหล่าสตรีมเมอร์มืออาชีพ ว่าพวกเขากว่าจะมาถึงจุดนี้ พวกเขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ตอนเด็กๆเราเคยโดนด่าไหมฮะ
<laughs> โดนมีวันไหนไม่โดนด่าบ้างดีกว่าครับ คือว่าเราเป็นคนที่ติดเกมมาตั้งแต่เด็กเลย เล่นเกมโทรศัพท์บ้าง แล้วก็ย้ายไปคอมบ้าง แต่สิ่งที่โดนมาบ่อยสุดก็เอาแต่เล่นเกมอีกละเล่นวันๆก็เอาแต่เล่นเกม เล่นเกมเราจะได้อะไรไหม <laughs> มันเป็นสิ่งที่เรารักแต่ก็โดนอันนี้มาก็เจ็บมากครับ
เลิกเรียนเนี่ยข้าวก็ไม่กินการบ้านก็ไม่ทำคือนอนก็ดึกแอบเล่นใต้ผ้าห่มเนี่ยมีมาหมดแล้วครับโดนทุกวันด้วยความเป็นเด็กอะครับเราก็เราก็ตอบในภาษาเด็กว่าแบบแบบแบบไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาสนใจแล้วคือเราก็ยุ่งกับเหมือนกับสิ่งที่เราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกก็เด็กเนาะก็เรื่อยๆไปเปื่อยๆชิวๆไปเล่นไปเขาพูดอะไรเราก็เล่นไป แต่ตอนนี้เราโตขึ้นมาเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่านี้เหมือนกันนะเว้ยคือเล่นเกมก็เป็นส่วนหนึ่งแบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเป็นความสุขของเรา แต่เรื่องอนาคตก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าเราจะทำ passion ของเราให้ช่วยอนาคตของเราได้ยังไงเหมือนกัน ก็เอาไอเดียนั้นไปตอนนี้มาทำเป็นสตรีมเมอร์ครับ
สตรีมเมอร์เนี่ยรายได้หลักๆเนี่ยจะมาจากตัวแพลตฟอร์มนะครับค่า Subscribe ช่องนะครับก็จะมีรายเดือนของเขาแล้วก็จะมีค่าส่งส่งพวก donate หรือว่าเขาเรียกว่าส่งแชทต่างๆให้มันขึ้นจออย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นที่นิยมส่วนใหญ่ของสตรีมเมอร์ก็จะมาจากตรงนี้เยอะมากแล้วก็จะมีในเรื่องของสปอนเซอร์ต่างๆนะครับที่เข้ามา support อะไร
คือพอเรามาถึงในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วครับ มันไม่ใช่แค่การเล่นไปวันๆแล้วครับ มันคือส่วนหนึ่งของงานครับ ก็เหมือนกับธุรกิจทั่ว ๆ ไปครับผมถ้า ถ้าเป็นแบบว่าบริษัท marketing ก็ต้องวางแผนว่า marketing ของเราจะทำยังไง เราจะขายของของเรายังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเกมก็เหมือนกันครับมันก็ต้องวางแผนว่าเราจะทำยังไงให้ชนะคู่ต่อสู้ มันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นครับ แล้วเราต้องให้เวลากับมันมากกว่านั้น ต้องใช้กระบวนการความคิดที่ค่อนข้างซับซ้อนเช่นกันครับผม ถ้าถึงตอนนี้ในจุดที่ผมยืนอยู่ก็สำหรับผมผมก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมายืนอยู่จุดๆนี้ได้ ถ้าเรายิ่งสนับสนุนเรื่อยๆครับแบบว่ายิ่งผลักดันวงการ e-sport มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกทีมก็จะสามารถมาอยู่ในจุดๆนี้ได้ครับ
เริ่มต้นยากมาก เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราค่อนข้างที่จะเราแบกรับความคาดหวังของผู้ใหญ่ครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยก็อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ จบมหาลัยมาก็มีโควิดอะไรต่างๆนาซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทำงานประจำเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นจังหวะหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่เนี่ยคือเป็นงานแรกที่เราได้ทำซึ่งเป็นงานสตรีมมิ่งซึ่งก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยวันดีคืนดีเราจะได้มาอยู่ตรงนี้มา stream เพื่อเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัว
มันไม่ได้ผิดครับที่แบบว่าเราจะติดเกมหรืออะไร แต่เราต้อง balance มันให้ดีในชีวิตของเราครับแบบว่าต้องมีทั้งคู่แล้วทำได้ดีทั้งคู่ เราถึงจะเป็นคนที่เก่งประมาณนั้นครับ ก็อยากให้ทุกคนมองว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แย่ครับ เพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะครับว่าเรามีนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาที่ดี มีคุณภาพทั้งเรียนเก่งทั้งอะไรพวกนี้เยอะแยะครับ ไม่จำเป็นว่าเป็นนักกีฬา e-sport แล้วจะเป็นเด็กที่ไม่มีอนาคตครับผม
นี่เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมดูครับว่าการทำให้เกมเนี่ยเป็นอาชีพมันจะต้องทำอย่างไรบ้าง แน่นอนครับว่าการเล่นเกมให้เป็นอาชีพเนี่ยมันไม่ใช่แค่การติดเกมอย่างเดียวการเล่นเกมทั้งวี่ทั้งวัน แต่มันจะต้องมีการวางแผน มีวินัยที่ดี รวมถึงทำให้ไม่เสียการเรียนและไม่เสียสุขภาพด้วย อย่าลืมครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะให้ลูกหลานของเราเติบโตเป็นกำลังสำคัญในอนาคต เราก็อย่าลืมวางรากฐานที่ดีให้กับพวกเขาด้วย และสุดท้ายครับเรื่องของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกคนสามารถอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ รวมถึงทุกเทรนด์เทคโนโลยีล่าสุดได้ผ่านทางเว็บไซต์ springnews dot co dot th ครับ